รถผ่อน 9,000 นะคะ เลขไมล์ 17,000 นะคะ กับ Honda City 1.0 Turbo ปี 2021 นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลแฟบอัมโฮมคาร์สาขาสะพาน 4 บ่อวินนะคะ วันนี้แฟบมาพร้อมกับ Honda City นะคะ คันนี้เป็นตัว 1.0 Turbo ปี 2021 สีดำเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกับทรงแฮชแบ็ก 5 ประตูนะ คันนี้เป็นรถปี 2021 นะคะ ทุกคนเลขไมล์น้องอยู่ที่ 17,000 กิโลเท่านั้นเอง บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ และที่สำคัญแฟบรับประกันโครงสร้างทุกจุดนะคะ และประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วม หรือพลิกคว่ำตัดต่อหรือกรอไมล์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ คันนี้หนูบอกเลยใครได้ไปคือคุ้มภายในของน้องนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันนะคะ ตัวรถสีดำนะคะ ภายในสีดำเป็นเบาะหนังนะคะ คอนโซลสีดำหมดเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ และที่สำคัญเลขไมล์น้อง 17,000 ค่าตัวน้องผ่อนต่อเดือนนะคะ อยู่ที่ 9,000 บาทเท่านั้นเองออกรถนะคะ ใช้เงิน 99 บาท เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันหน่อย นี่ Honda City นะคะ คันนี้เบาะปรับพับเรียบได้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระถือว่ากว้างขวางนะคะ ทุกคนเบาะเขาสามารถปรับพับเรียบได้ขนสัมภาระได้เยอะจุใจนะคะ ใครที่อยากได้ข้อมูลรายละเอียดคันนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาที่เพจร้านได้นะคะ รถมือ2อัมโฮมคาร์สาขาสะพาน4บ่อวินนะ หรือว่าจะฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่สนใจก็ลองทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะ วันนี้แฟบต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ